พามาดูบ่อที่สวนเปรงเรานะครับ ไม่ได้มาซะนานนะครับ เมื่อวานฝนตกหนักเลยนะครับ ทราบจากเพื่อนบ้านว่าตกที่คลองเปรงนี่ประมาณ3 ชั่วโมงนะครับ ดูนะครับน้ำเรา เกือบเต็มบ่อทีเดียวนะ และดีครับดูปลาเรานะ ปลาในบ่อเยอะมากเลยนะ ลูกปลานิลก็เกิดเยอะเลยนะ เมื่อสักครู่ให้อาหารไปแล้ว กินอิ่มแล้วไปกันหมดแล้ว มาดูบ่อฝั่งทิศตะวันออกนะครับ สังเกตไหมครับ ปลาลอยขึ้นมาเต็มเลยนะครับกินอาหารที่เราให้ไปเมื่อสักครู่ ริมขอบบ่อนี่ก็มีวัชพืชน้ำนะครับ ปลาได้อาศัยนะครับ ชุ่มฉ่ำทีเดียว มาดูฝั่ง ที่ปลูกต้นไม้ติดถนนนะครับ ต้นไม้เราหายไปไหน อันนี้นะครับเห็นยอดยางนาอยู่ หญ้าขึ้นเต็มเลยนะครับ นี่ครับมะพร้าวก็งามดีแล้วนะครับ อายุปลูกได้1 ปี เศษ ประมาณ1 ปีครึ่ง พามาดูต้นตะขบของเรานะครับ นี่เราเริ่มปลูกผักหวานป่าไว้ที่โคนแล้วนะครับ นี่ภารกิจวันนี้ ตัดแต่งต้นตะขบนะครับ มีจำนวน3 ต้น นี่นะครับตัดแต่งแล้ว โล่งดีแล้วนะครับ สามกิ่งข้างล่างโล่งเลยนะครับ แล้วก็เอาใบ มากบ ต้นผักหวานป่ากับต้นแดงนะครับ ก็หวังว่าจะเจริญเติบโตได้ดี นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่สางต้นพิกุลนะครับ เมื่อกี้กอเถา พันเต็มเลยนะครับ ก็สางจนโล่งแล้ว นี่อีกต้นหนึ่งนะครับเมื่อกี้ เถาเครืออะไรพันเต็มไปหมดจนกิ่งหักเลยนะครับนี่ตัดออกเกลี้ยงแล้ว ครับ ส่วนฝั่งที่ ปลูกต้นมะลิ แล้วก็ต้นไม้ผลอื่นๆนะครับที่คันบ่อ ตอนนี้ยังไม่กล้าเดินไปนะครับ หญ้าค่อนข้างรก เนื่องจากฝนตกมา ติดต่อกันหลายวันเลย แต่มะพร้าวขึ้นดีแล้วนะครับมะพร้าว ไกลๆนู้นก็เป็น กล้วยหอม ครับกล้วยหอมขึ้นดีแล้ว ครับเดี๋ยวเรามาติดตามความคืบหน้ากันอีกครั้งนะครับ